สวัสดีครับ ผมชื่อนายราเมศ กลางอรัญ อยู่แผนกคอมธุรกิจ วันนี้จะมาสัมภาษณ์พี่ๆที่ฝึกงานกันครับ
ค่ะก็ในส่วนของสำนักปลัดนะคะ น้องอาลีนะคะกับน้องก้าวนะคะ ก็เป็นเด็กอัธยาศัยดีนะคะสนุกสนานเฮฮานะคะช่วยเหลืองานทุกอย่างเรียกหรือว่ายังไงก็คือมาช่วยได้ทุกเรื่องนะคะ ทั้งงานนอกงานในน้องไม่เคยเกี่ยงนะคะ น้องเป็นเด็กดีค่ะ
ทางกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ แต่การที่ว่าได้น้องมาช่วยงานฝึกงานก็อารีกับก้าวก็พอเวลาทำงานก็จะทำงานไว ทำงานไวแล้วก็งานมีคุณภาพ แล้วก็ขยันในการทำงานค่ะช้าที่ใดก็ไม่บ่น
ค่ะ ส่วนของพี่ก็อยู่ในงานนโยบายและแผนสำนักปลัดนะคะ ก็ได้น้องๆฝึกงานมาช่วยในเรื่องของการจัดประชุม การถ่ายเอกสาร การทำหนังสือราชการ ซึ่งก็น้องๆก็ช่วยทำให้งานที่ต้องรับผิดชอบเนี่ยสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ตลอดมาตั้งแต่มาช่วยเข้ามาช่วยงานค่ะ
สวัสดีค่ะอยู่กองสวัสดิการสังคมนะคะ น้องฝึกงานนะคะ ก็นิสัยดีมากค่ะ ช่วยเหลือหนูตลอดเลย ไม่ว่าหนูจะงานยุ่งหรือว่าไม่ยุ่งน้องคอยถามตลอดค่ะว่าพี่นะมีงานช่วยไหมอะไรไหมประมาณนี้นะคะ แล้วก็น้องเป็นคนที่อัธยาศัยดีมากค่ะ เข้าหาพี่พวกพี่ๆที่มีงานยุ่งตลอดเลยค่ะค่ะ
ในฐานะกองช่างผอ.กองช่าง ที่ได้สัมผัสกับน้องๆ3คนที่มาฝึกงาน พูดถึงนิสัยดี งานที่มอบหมายให้ ตรงเป้าหมาย สามารถเข้ากับเพื่อนร่วมงาน ทุกกองได้ดีและสามารถร่วมมือ ร่วมงานกับกองต่างๆได้ดีออกผลที่ออกมาก็ ประสบความสำเร็จทุกครั้งที่ได้ มอบหมายให้น้องๆไปทำ ส่วนนิสัยของน้องๆก็ ดีทุกคนนะ พี่ๆรักทุกคน หวังว่าฝึกงานไป4 เดือนนี้ น้องก็จะเอาประสบการณ์จากนี่ไปใช้ ในชีวิตประจำวันได้ในงานต่างๆได้
ครับ สวัสดีครับผม สกุลพงศ์ศิวานาถครับเป็น ผู้อำนวยการกองการศึกษานะครับ ที่องค์การบริหารส่วนตำบลท่าแร้งออก วันนี้น้องๆก็อยากให้ มา บอกเล่าเกี่ยวกับการทำงานของน้องๆช่วงมาฝึกงานที่นี่ ก็3 คนหันหน้าหนีหมดเลยเนี่ยหันหน้าหนีแบบไม่อยากฟังเพราะว่ากลัวจะโดนคอมเมนต์แรงจริงๆแล้วเป็นน้องเป็นคนที่น่ารักทุกคนเลย ทุกคนมีความสามารถ ในเรื่องของการทำงานเรื่องของหน้าที่ที่เขามาเนี่ย เรื่องคอมพิวเตอร์น้องเข้ามาจากการ เรียนคอมพิวเตอร์มาเก่งทุกคนเลยช่วยแก้ปัญหาให้พี่ๆที่นี่ ได้หลาย ๆ เรื่องเลยซึ่งพี่ๆอาจจะ ทำไม่ถูกนะแต่น้องเข้ามาช่วยแก้ปัญหาได้แล้วก็และยังมีความสามารถ ส่วนบุคคลอีกนะส่วนบุคคลก็แบบ คนนี้มีความสามารถได้การตัดดอกไม้ คนนี้ ขี่รถเก่งไปซื้อของอะไรอย่างเงี้ยคุณเล่นแต่ก็เป็นอย่างนั้นแหละน้องเป็นคนนิสัยดีหมดทุกคนเลยน่ารักช่วยเหลือพี่ๆที่นี่ได้มากเลยก็ขอให้น้องประสบความสำเร็จนะเรียนให้จบให้ได้เกรดสูงๆได้เรียนต่อขึ้นไปสูงๆให้มีงานการทำที่มั่นคงยั่งยืนเนาะ ก็ขอบคุณน้องที่มาช่วยงานที่นี่นะครับ แล้วก็ อยากให้กลับมาอีกนะครับมาเจอกันหรือมาทำงานร่วมกันอีกก็จะดีมากขอบคุณนะครับ
จ้ะ พี่วลีรัตน์สกุลพาวนะคะ เป็นรักษาการหัวหน้าสำนักปลัดที่ดูแลน้องๆในการฝึกงานในครั้งนี้นะคะ น้องๆก็ได้ มีนิสัยน่ารักร่าเริง แล้วก็ใช้งานอะไรก็สามารถทำได้ทุกอย่างไม่ว่าจะไม่รู้ก็ศึกษาที่จะเรียนรู้นะคะ ก็น้องๆก็สอนให้พี่ๆทำเรื่องโปรแกรม Canva แล้วก็น้องสามารถลงรับหนังสือตามงานสารบัญของอบตนะคะ แล้วก็น้องก็ได้ร่วมกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นของอบตเอง เช่น โครงการของชมรมผู้สูงอายุที่มีประจำทุกเดือน แล้วก็การส่งเสริมอาชีพสำหรับผู้สูงอายุ แล้วก็กลุ่มสตรีในพื้นที่ ซึ่งน้องๆก็สามารถทำได้ดีทุกอย่าง แล้วก็สามารถประสานงานกับทุกหน่วยงานได้ แล้วก็สามารถ อยู่ร่วมกับพี่ๆที่อบตได้ทุกคน แล้วก็ด้วยนิสัยของน้องๆก็คือ เรียนรู้ที่จะอยู่ในหน่วยงานราชการนะคะค่ะ
ครับผมสมเกียรติคำหงส์ครับปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลท่าแร้งออกครับ จากการรับนักศึกษาฝึกงานจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาเพชรบุรี ก็รับมาหลายรุ่นนะครับแต่รุ่นนี้ก็มาจำนวน3คนน้องก็ทำงาน ได้รับมอบหมายได้ดีนะครับพร้อมกับ ทำงานร่วมกับคนอื่นได้ดี ในส่วนของการทำงานของส่วนราชการต่างๆก็เขาวิ่งเข้าหางานนะครับแล้วก็การทำงานก็ต้องช่วยกันทุกฝ่ายก็ไม่เกี่ยง งอนกับการทำงาน ส่วนในภาพรวมอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนิสัยใจคอการแต่งกายสัมมาคารวะต่างๆน้องๆทั้ง3คน ของวิทยาลัยอาชีวศึกษาเพชรบุรีนี้นะครับทำงานได้ดีแล้วก็ อยู่ในระเบียบวินัย นะครับผมในฐานะปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลก็คอยดูแลและคอยสอนในส่วนที่คิดว่าน้องรับได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระเบียบของทางราชการหนังสือราชการพร้อมทั้งงานอื่นๆการเข้าหาพบผู้ใหญ่แล้วก็หัวหน้าส่วนต่างๆนะครับตลอดจนการ สัมมาคารวะทักทายกับประชาชนที่มาติดต่อราชการก็ดีรวมทั้งผู้ที่เข้ามาติดต่อด้านอื่นๆนะครับส่วนความรู้ของน้องที่เข้ามาทำงานในวิชาเรื่องของคอมพิวเตอร์อะไรต่างๆน้องทำแก้ไขปัญหาให้กับส่วนราชการโดยเฉพาะองค์การบริหารส่วนตำบลท่าแร้งออกได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องของการติดตั้งระบบคอมพิวเตอร์ก็ดีแล้วก็อินเทอร์เน็ตก็ดีหรืออาจจะเป็นเรื่องของการตั้งไฟล์การจัดเครื่องพิมพ์ให้ออกมาเป็น พิมพ์รายงานต่างๆนะครับก็ทำได้ดีกันนะครับส่วนตัวผมเองในฐานะผู้บังคับบัญชาสูงสุดของในส่วนราชการก็จะดูนะครับแล้วก็ให้การ ต้อนรับนักศึกษาฝึกงานในแต่ละรุ่นนะครับแต่รุ่นนี้น้องยอมรับเป็นน้องที่ทำงานได้ดีเยี่ยมนะครับรุ่นหนึ่งเท่าที่ผมรับนักศึกษาฝึกงานมาหลายๆรุ่นของวิทยาลัยอาชีวศึกษานะครับ ก็คิดว่าน้องสามคนนี้ถือว่าต่อไปข้างหน้าอนาคตถ้าได้พนักงานหรือได้รับราชการก็จะก้าวหน้านะครับประกอบกับน้องก็เป็นคนที่เรียนรู้ในสิ่ง ที่ได้รับด้วย แล้วก็ที่สำคัญที่สุดงานต่างๆที่รับมอบหมายนั้นประสบความสำเร็จ แล้วก็ให้การต้อนรับกับให้การน้อมรับกับงานนะฮะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมยืนยันได้ในส่วนที่คิดว่าบอกกับสื่อหรือไม่ก็บอกพี่น้องให้เข้าใจนะครับหลายๆเรื่องก็คิดว่าคงจะเข้าใจตรงนี้นะครับ ส่วนต่อไปอนาคตเขาเรียนสูงขึ้นคงแนะนำให้เป็นนักคอมพิวเตอร์นะครับนักวิศวะคอมพิวเตอร์นักวิชาการคอมพิวเตอร์ระดับนี้ให้สูงขึ้นต่อไปนะระดับปริญญาตรีปริญญาโทหรือต่อปริญญาเอกเลยนะครับถ้าเป็นไปได้อาจจะมาเป็นบุคลากรที่ดีหรือเป็นพลเมืองดีของประเทศไทยต่อไปนะครับสวัสดีครับ